จริงๆถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่นะมาซื้อแล้วได้หนึ่งแถมหนึ่งขนาดนี้ ชอบวันนี้อ่ะอันนี้อร่อย ขอเติมได้ไหม สวัสดีครับนัทนะครับจากรายการตัวแตกนะครับผมตอนนี้นะฮะเรา
เดี๋ยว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 โอ้โห
ฮะ
ไม่เบา
อะไร
จะแซวอยู่ตั้งแต่ตอนเจอตอนแรกแล้วว่าแบบ
อย่าแซวดิ เราอยู่ในห้างใจกลางเมืองนะฮะเป็นห้าง luxury นะฮะอยู่ที่สยามพารากอนแล้วก็ต้องแต่งตัวให้เกียรติสถานที่เขาด้วยนะครับผมแล้วก็ให้เกียรติร้านที่เราจะกินวันนี้นะครับเพราะว่าเอ่อวันก่อนใช่ไหมนัทเดินเล่นในพารากอนนะครับที่ชั้นจีนเนี่ยนัทเห็นร้านหนึ่งชื่อว่าฟุกุครอสทูนะครับแล้วแปลกใจมากคือปกติเวลาเราเวลาเราเจอร้านฟุกุใช่ไหมมันจะเป็นร้านฟุกุชานมไข่มุกร้านชาเขียวฟุกุ
อือหื อ
matcha นะครับแต่ร้านนี้เป็นฟุกุครอสทูแล้วก็มีที่นั่งด้วยมันแปลกใหม่มากๆนะครับ ร้านน่ะจะอยู่ที่ชั้น G นะครับเดินลงมาในเลื่อนฝั่งเซาอะครับผมแล้วก็ จะถึงร้านอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ เมนูเขามีความมีความน่ารักมีความชิคแล้วก็มีสไตล์นะฮะ เอ่อร้านเปิดมานานยังนะครับผมหนึ่งเดือนแสดงว่าร้านที่เปิดใหม่ๆอ่ะมันจะมีโปรโมชั่นเยอะเนี่ยเราเห็นแล้วเนี่ยหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งเดือน
one drink free one drink นะฮะแต่ตอนนี้มีโปรอะไรบ้างครับ
แล้วก็มี dessert ค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นพวกกลุ่มขนมค่ะ ขนมก็จะมีพวก pancake นะคะ แล้วก็มินิ pancake ค่ะ alvanche ค่ะ
อุ้ยอันนี้น่ากินมาก
ค่ะ อันนี้ก็เป็น signature
นี่นี่อันนี้คือที่แบบดึงดึงแล้วมันไหลๆใช่ไหมผมเห็นอยู่
ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกแนะนำอีกครับผมวันนี้ผมผมมีงบให้พี่หกอย่างวันนี้ผมถลุงเงินบริษัทมาแล้ว
ก็ โปร icecream ค่ะ จะมี parfait นะคะ แล้วก็จะแถม icecream หนึ่งถ้วยค่ะ
อ่า parfait มีรสอะไรบ้างครับ
parfait ก็จะมี matcha ค่ะ นมสดแล้วก็นูเทลล่าค่ะ
มัทฉะนมสด
ก็ตัวแถมจะเป็น icecream นะคะ icecream ของเรามีหกรสชาตินะคะ
อ่า ฮอกไกโด milk Thai tea brown sugar
ถ้ามีโปรโมชั่น shaved ice นะคะ ตัวนี้ก็แนะนำนะคะ
พี่เขาขายเก่งนะ
เป็นจะเป็นกลุ่มน้ำแข็งนะคะ
เอาเอาอันนี้เอาอันนี้เอา เอาอันนี้
เฮ้ยอันนี้ดูน่ากินนะอันอันนี้อันหนึ่งครับโปรโมชั่นคืออะไรครับ
โปรโมชั่นคือจะแถมกลุ่มเครื่องดื่มหนึ่งแก้ว เมนูปั่นไซส์ M นะคะ
เฮ้ยชอบอันเนี้ย ขอดึงได้ไหมครับ
ได้ได้ค่ะ
เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
กินอะไรอยู่ครับ ขอสักคำได้ไหม
เอ้ยคือคำว่า
คำว่ารักนะ
นั่นไง
เฮ้ยทำไมถึงติดอันเนี้ยครับ
ติดโพสต์ให้ลูกค้าทุกคนค่ะ
ให้ลูกค้าทุกคนแสดงเดี๋ยวผมจะได้ไหม
ได้
เดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้เป็นอะไร ร้านน่านั่งมากๆเลยนะครับ ริมน้ำเจ้าพระยา เอ้ยริมแม่น้ำพารากอนเลยนะ ตอนนี้ได้ขนมมาแล้วนะครับ ที่สั่งไปเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็น หนึ่งแถมหนึ่งนะฮะก็คือสั่ง Fluffy Pancake ก็จะได้แถม Avalanche หรือว่าสั่ง Avalanche ก็จะได้ pancake นะครับคือจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถสั่งตัวขนมหวานแล้วก็แถมขนมหวานนะครับแถมในตัวที่ถูกกว่านะครับผมแล้วก็อันเนี้ยชอบอันนี้มากเลยที่เขาเขียนมาให้นะฮะน่ารักมากทานให้อร่อยนะคะแล้วก็อันนี้ คาเฟ่เปิดใหม่มีเยอะไปกับเราเถอะจะได้แต่ความอร่อย จริงๆอ่ะเมนูเด็ดของที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นอันนี้เพราะว่าเหมือนมันต้องดึงๆอ่ะนะครับผมดึงแล้วแบบน้ำอ่ะมันจะทะลัก เดี๋ยวเราดึงเลย วืบ นี่ เดี๋ยวเราเริ่มกิน Avalanche ก่อนนะฮะเป็นรสชาไทย นี่ข้างในแบบนุ่มนิ่ม แล้วก็กินกับตัวครีมที่เขาให้มา อืม ละมุนหอม แล้วก็รสชาติไม่ได้หวานมากนะครับชาไทยเข้มข้น เนื้อ cake มันอารมณ์แบบเหมือน sponge cake อ่ะมันจะแบบนุ่มๆเบาๆเห็นไหม ตัวครีมอันนี้มันจะเพิ่มความหวานนิดนึงเผื่อใครที่แบบชอบหวานๆนะครับ ใส่ลงไปเลย อืม นี่ให้ดูเนื้อเห็นไหมมันจะแบบนุ่มๆเบาๆอารมณ์แบบเนื้อชิฟฟ่อนนะครับ ส่วนตัวชาชาเนี่ยมันจะมีสองแบบจะเป็น จัสมินก็ได้หรือจะเป็นชาอัสสัมก็ได้ตัวนี้จะเป็นชาอัสสัม จะมีสีเข้มกว่าถ้าเกิดเทียบกันกับอันนี้ สดชื่นนะครับ เดี๋ยวมาลองตัวชาเขียวกันบ้างนะฮะชาเขียวอันนี้มันจะเป็นเนื้อเนื้อ pancake นะครับเรียกว่า fluffy pancake วับ วับ อันนี้เนื้อเบากว่าชิฟฟ่อนอีกอะแบบฟูๆนะฮะแต่แต่ครีมชาเขียวเขาอร่อยอะ เดี๋ยวลองชาจัสมินบ้างจริงๆเซตนี้คุ้มอยู่นะหนึ่งแถมหนึ่งก็คือมากินกับเพื่อนได้ประมาณแบบ สี่ห้า คนเลยอะนะครับแต่หารหารสี่หารห้าก็ยังคุ้ม ชานี้มันจะมีความเข้มมากกว่าชาอัสสัมนะครับเราชอบอัสสัมมากกว่ามันจะแบบกลมกล่อมนะฮะ เซต shaved ice ชาเขียวนะฮะ เรามีใบนี้อีกแล้ว ใบนี้เขียนว่าอยากกินขนมหวานต้องใช้ช้อน ถ้าอยากกินชาร้อนๆต้องรัด <laughs> อยากกินขนมหวานต้องใช้ช้อน ถ้าอยากกินของอร่อยๆต้องนัดนัดเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ได้อยู่
ไม่ใช่ ได้ปะได้ปะ
อ่านอ่านตามเขาแหละอ่านตามเขาด้วยผมละ
นี่ อยากกินขนมหวานต้องใช้ช้อน อยากกินชาร้อนต้องฟุกุครอสทูนะฮะ โอ้โหเขามีโน้ตทุกอันเลย ในเซตนี้นะฮะ เราก็จะได้ shaved ice ที่เป็นรสชาเขียว แล้วก็แถมตัวชาเขียวปั่น จริงๆเราสามารถเลือกรสได้นะครับ มันจะมีน้ำอย่างอื่นด้วยนะฮะ ในนี้ก็จะมีขนมปัง มีชาเขียว อันนี้อะไรเอ่ย อืม เป็น เป็นแบบพุดดิ้งนม เจลลี่นมนะครับ แล้วก็มีผลไม้มาให้ แล้วก็มีครีมให้ข้างบนนะครับ
รอดูเลย
อิช อืม อืม ชาเขียว ชาเขียว โอ้โอ้ยโอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
อ่า ถ้าเกิดกินช่วงหน้าร้อนนะ ฟินมากเลยอะเนาะ แต่ว่าตัวชาเขียวเขาอะอันเนี้ย มันจะ ไม่ได้เข้มข้นมากนะ มันจะเป็นออกแนวแบบ หวานๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้หวานมาก รสชาติคือกลางๆ ไม่เข้มไป ไม่หวานไปนะครับผม จะเอารสชาติแบบอ่อนๆ light ๆ อืม ต้องกินกับวิปข้างบนอ่ะ วิปครีมเขาจะหวานๆหน่อย อืม มาอีกแล้ว
เสิร์ฟไม่อยู่
เออ อันนี้ครับเป็นเซตหนึ่งแถมหนึ่งอีกแล้วนะครับ ซื้อ parfait ก็จะแถม soft cream เลือกรสชาติได้เลย มีรสชาติเยอะมาก อันนี้เป็นรสเอ่อฮอกไกโด milk นะครับ สีขาวนมสด แล้วก็รส brown sugar ไอติมน่ากินอ่ะ โอเค เอ่อ อันเนี้ยที่เราลองจะเป็นรส brown sugar นะครับ อืม หอมซอส brown sugar อืม ไอติมดีอ่ะ ข้างในมีเครื่องแบบโมจิใส่มาด้วยนะครับ ข้างในเนี่ยจะมีโมจิ มีครีม แล้วก็มีไข่มุกข้างล่าง แล้วก็มีพุดดิ้งชาเขียว อืม ชอบอันนี้อ่ะ อันนี้อร่อย มีพุดดิ้งชาเขียวด้วยทุกคน กินไปกินมาไอติมหมดแล้วอ่ะ ขอเติมได้ไหม นี่ ข้างล่างมีไข่มุกมาให้ด้วยเต็มเลย เห็นปะ แสดงว่าซอสครีมที่เนี่ยต้องอร่อย เพราะว่าเมื่อกี้เราประทับใจมาก เดี๋ยวลองเป็นรสนมดูนะครับ มีความแบบ นมนม แต่ว่ามันจะแบบขมปลายลิ้นนิดๆนะครับ ชอบ brown sugar มากกว่าขอ brown sugar เพิ่มได้ไหม เหลืออันสุดท้ายนะครับเป็นชาเขียวปั่นที่มาพร้อมกับเมนูอันนี้หนึ่งแถมหนึ่งก็คือซื้อ shaved ice แถมปั่น อืมอันนี้มีความเป็น matcha ปั่น อร่อยดีนะ ไม่หวานเกินไปแล้วก็รสชาติเข้มข้นกำลังดีถ้าเกิดความเข้มข้นเต็มสิบเนี่ยอยู่ประมาณ ประมาณเจ็ดแล้วกันความหวานก็ประมาณหวานแบบหวานก็ประมาณหกถึงเจ็ดไม่ได้หวานมากนะฮะกำลังโอเคเลยถือกินได้สบายนะครับผม วันนี้เรากินเยอะมากเลยอะจริงๆถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่นะมาซื้อแล้วได้หนึ่งแถมหนึ่งขนาดนี้อย่างซื้อ pancake แล้วก็แถม alvanche นะฮะซื้อ shaved ice แถมตัวปั่นซื้อ parfait แถมตัว icecream นะครับถ้าถามความเห็นส่วนตัวเนี่ยนะชอบ parfait มากๆเลยอันนี้นะฮะ brown sugar หอมมากแล้วก็ตัว alvanche ที่มันดึงแล้วก็ชาไทยมันไหลๆอ่ะสาสามารถถ่ายรูปได้แล้วก็เนื้อครีมชาไทยหอมเข้มข้นนะครับ cake ไม่หวานเกินไปเป็น cake แบบเนื้อชิฟฟ่อนกินด้วยกันกับผลไม้อ่ะลงตัวนะครับแต่ตอนนี้น่าสงสัยอย่างหนึ่งว่า ถ้าคนที่อยู่บ้านอ่ะมันจะร่วมไหมเพราะว่าถ้าเกิดอันนี้มัน Delivery ก็ไม่ได้ pancake ก็ Delivery ก็ไม่น่าจะได้ <laughs> ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปถามเขาดีกว่า ไอโปรที่ผมกินหนึ่งแถมหนึ่งเมื่อกี้พี่มันถึงเมื่อไหร่นะครับ
ถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ถึงสิ้นเดือนนี้สามสิบเอ็ดตุลาใครเห็นโปรโมชั่นนี้หนึ่งแถมหนึ่งก็รีบมากินกันนะครับเพราะว่ามีโปรถึงแค่สิ้นเดือนแล้วก็ถ้าคนอยู่บ้านทำไงครับแบบมีส่งได้ไหม
ยังมี Delivery ค่ะ
shaved ice ส่งได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
คือถ้าเกิดอันนี้ซื้อกลับบ้านได้ใช่ไหม
ถ้าเป็น Delivery ซื้อกลับบ้านได้ค่ะแต่ว่าถ้า Delivery ก็มีนะคะ
อ๋อถือกลับบ้านได้
แต่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม
อ๋อเครื่องดื่มก็คือเครื่องดื่มอย่างเดียวเลยเนาะ
โอนหนึ่งแถมหนึ่ง ใช่
นะครับโอเคก็คือโปรโมชั่นที่เรากินวันนี้มีถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับแล้วก็ มาซื้อกลับบ้านได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น Delivery โดย แอปพลิเคชันชั้นนำเนี่ยจะเป็นแค่เครื่องดื่มเท่านั้นก็สำหรับวันนี้นะฮะขอตัวไปก่อนแล้วกันอิ่มมากๆเลยนะฮะใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับบ๊ายบายขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า